โปรแกรมพัฒนาบุคลากรในรูปแบบ Cascade ครับ หัวข้อการโค้ช Coaching ครับ การโค้ชเป็นการสอนงานครับ การสอนงานมี หลายระดับของการสอน เพราะอะไรครับ เพราะการสอนงานในระดับบริหารนะครับ ก็จะเป็นการสอนงานในเชิงของการปรับเปลี่ยนมุมมอง เพื่อทำให้เกิดผลลัพธ์นะครับ งั้นหัวข้อที่ผู้บริหารระดับสูง ในระดับบริหารเรียนเกี่ยวกับการโค้ชอาจจะเป็นเรื่องของ Life and Performance Coaching ครับ เรียนทั้งการโค้ชในการดำเนินชีวิต และการโค้ชที่ผลการปฏิบัติงานควบคู่กันครับ เพราะอะไรฮะ เพราะเป็นเรื่องของการปฏิบัติงานก็อาจจะมีมุมมองของบางคนที่ติดอยู่นะครับ มีหลุมพรางทางความคิดเชิงลบนะครับฉะนั้นการเรียนรู้และเข้าใจการโค้ชระดับบริหารก็จะเรียนในเชิงของการปฏิบัติต้องพัฒนาทักษะ มีกรอบความคิดของโค้ชแล้วจะต้องมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะ เพราะผู้บริหารจะต้องไปโค้ชจริงๆนะครับ และก็การโค้ชแบบไม่ใช่ไปเป็นผู้ช่วย ไม่ใช่เป็นการโค้ชแบบไปการไปสอนโดยตรง แต่เป็นการโค้ชแบบชวนคิดนะครับ ปล่อยให้ระดับจัดการที่ระดับสูงเป็นผู้ไปโค้ช เกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ เป็น Life and Performance ที่ควบคู่กันไป เพราะระดับจัดการหลายท่าน มีความรู้ความสามารถครับ เพียงแค่ว่าบางมุมเท่านั้นเองครับ ที่อาจจะยังติดอยู่กับประเด็นของปัญหา ผู้บริหารก็มาโค้ชระดับจัดการครับ เพื่อจะทำให้ ระดับจัดการสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลง ดำเนินชีวิต พร้อมกับสร้างผลงานที่เกิดสมดุลมากขึ้นครับ ส่วนระดับจัดการเรียนการโค้ชอย่างไรครับ เรียนการโค้ชในแง่ของการเป็นโค้ชและก็การเป็นพี่เลี้ยงด้วยครับ นะครับ ทั้งการเป็นโค้ชและการเป็นพี่เลี้ยงมีความเหมือนกันตรงที่พัฒนาคนทั้งคู่ แต่การเป็นโค้ชก็คือเป็นเรื่องของการพัฒนาที่ศักยภาพ การเป็นพี่เลี้ยงคือพัฒนาเพื่อให้เขาเติบโตในสายอาชีพครับ career path งั้นสองบทบาทนี้มีความใกล้เคียงกัน และก็ใช้ร่วมกันได้ครับ งั้นระดับจัดการก็จะเรียนในเชิง Coaching and Mentoring เทคนิคครับ เป็นเรื่องของการเข้าใจการเป็นโค้ช เข้าใจการเป็นพี่เลี้ยง พร้อมกับใช้ทักษะ การใช้คำถาม การฟัง การสร้างความสัมพันธ์ การให้ข้อมูลป้อนกลับในแต่ละบทบาทได้อย่างเหมาะสมมากขึ้น ก็จะทำให้สามารถประยุกต์ใช้ในเชิงของการ ให้คำปรึกษาดูแลและพัฒนา บุคลากรที่เติบโตในองค์กร ต่อไปได้ครับ หัวหน้างานล่ะครับ หัวหน้างานก็เรียนเป็น Coaching on Job ครับ ประกอบไปด้วย Teaching ให้ความรู้ ถ้าบุคลากรขาดความรู้ก็จะต้องให้ความรู้ครับ บุคลากรขาดทักษะทำงานใหม่ยังไม่มีความเชี่ยวชาญก็เป็น training on the job training หรือ training ตาม ดับเบิลยู ไอ Work Instruction ครับ ในแง่ของการพัฒนาทักษะตรงนี้หัวหน้างานจำเป็นที่จะต้องพัฒนาค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้กับการทำงานจริงๆงั้นหัวหน้างานจะต้องเลือกครับว่าบุคลากรขาดเรื่องความรู้ขาดทักษะ หรือมีกรอบความคิดเชิงลบ หรือการทำงานบนสถานการณ์หน้างานแทนที่จะไปตำหนิ ก็มองมอนิเตอร์เกิดความเข้าใจสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้ขวัญกำลังใจนะครับงั้นในแง่ของการทำงานก็จะมีการแก้ปัญหาในระหว่างการปฏิบัติงานควบคู่ไปด้วย แน่นอนครับบนงานเราให้ feedback ครับให้ข้อมูลป้อนกลับไปที่งาน แต่ตรงศักยภาพบุคคลครับหัวหน้างานก็จะใช้การโค้ชในสถานการณ์นั้นๆทันทีครับให้บุคลากรเข้าใจและก็หยิบจุดเด่นของตัวเองพัฒนาต่อไปอย่างต่อเนื่อง โปรแกรม Cascade ในเรื่องของการโค้ชก็คือผู้บริหารระดับสูง สอนหรือโค้ชในเชิงของ Life and Performance Coaching ระดับจัดการเป็นทั้งโค้ชและก็พี่เลี้ยง Coaching and Mentoring ระดับหัวหน้างานเรียนในเชิงของ Coaching on Job งั้นองค์กรก็จะถูกการโค้ชเข้าไปเกี่ยวข้องในแง่ของการพัฒนาบุคลากรมากขึ้น เกิดเป็นเรื่องของ Coaching Culture ขึ้นมา มีวัฒนธรรมการโค้ชเกิดขึ้นครับ หากมีการทำอย่างต่อเนื่องสอดคล้องต้องกันอยู่เป็นประจำ ก็จะทำให้บุคลากรในองค์กรดึงศักยภาพของตัวเองออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ เกิดปัญหาก็แก้กันด้วยกรอบความคิดเชิงบวก ติดขัดบางอย่างก็โค้ชกันที่จะดึงศักยภาพขึ้นมา ที่จะเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้ performance ได้ด้วย และทีมงานเกิดความสุขในการทำงานมากยิ่งขึ้นครับ